สวัสดีค่ะ วันนี้ได้เดินทางมาจังหวัดจันทบุรีนะคะ อยู่อำเภออะไรคะ ร้านปอร่มเย็นค่ะ
ร้านปอร่มเย็นอยู่อำเภอเมืองค่ะ
อยู่อำเภอ อำเภอเมือง นี่เป็นเจ้าของร้านนะคะ มาซื้อกระถางสวัสดีค่ะ
จ้าสวัสดีจ้ะ
เพื่อนๆคะวันนี้พามาดูกระถางนะคะ กระถางบ้านป้า ขายในราคาย่อมเยานะคะ
ป้านวลป้านวลป้านวล
ป้านวลค่ะ ถ้าใครสนใจผ่านแวะผ่านมาทางจันทบุรีก็ขอเชิญแวะ มาที่ร้านปอ
ไม้บอนไซก็มีมีเยอะ
ปอร่มเย็นนะคะ
มีไม้หลายอย่าง
เดี๋ยว แอบดูนะคะว่าป้าเขามีบอนสี ขอเชิญป้า นำไปดูเลยนะคะ บอนสีของป้านะคะ มีอะไรมั่งแนะนำหน่อยนะคะ
จ้า
นี่นี่
เออเออ
อ่ะนี่ค่ะ
เออ
มาดูหน่อยนะคะว่ามีอะไรมั่งแนะนำหน่อย
จ้ามีไก่ไก่เออ
อืมไก่ตัวงามแล้วก็อะไรอีกมั่งคะ
ไก่เจ้างามอ่า แล้วก็มี อันนี้เอ่ออะไรเขาเรียกอะไรป้าก็ลืมอีกแล้วเนี่ยเออ
ไก่ราชาปะคะ
เนี่ยไก่ราชาวดีอืม
อืมไก่อมรินทร์
เออ ไก่อมรินทร์
ตัวนี้
อันนั้นเอง หงปีกปีกกินรี
ปีกกันปีกกินนารีนะคะอ่า
จ้ะ
อีกต้นนี้นางกิรินีป่ะคะ
จ้ะ
นี่นางกิรินีป้าขายในราคาเริ่มต้น
อืม
ที่เท่าไหร่คะ
อันนี้ป้าขายอยู่สามพันห้า
อ๋อทุกทุกราคา
ค่ะมีหลายราคามีหลายตัว อืม
มีบอนเทพไหมคะ
บอนเทพ บอนเทพป้าย ป้า ยังอยู่อีกสองที่อ่ะของป้า
อันนี้อันนี้เพิ่งใส่ใส่ยา
ค่ะเพิ่งพ่นพ่นยากันเชื้อรา
ใส่ยา พ่นยา ยากันเชื้อรา
ยากันเชื้อราจ้ะ
อ๋อแล้วก็มีวิธีดูแลยังไงในช่วง ช่วงนี้ที่บอนสีจะยุบตัว
จะยุบตัวนี่ป้าจะเข้ากระโจมแล้วเอเก็บน้ำเอาไว้แล้วก็คอย
อืมแต่ร้อนนะรู้สึกร้อนข้างในนี่อากาศอืม
เปลี่ยนน้ำอ่า เปลี่ยนน้ำอ่าแล้วก็จะเปิดออกบ้างเปิดออกให้ไอร้อนออกหน่อย
อืม
เปิดออกแล้วก็เดี๋ยวก็ปิด เปิดเป็นบางเวลา
ป้าผ่าหัวเองเหรอคะ
ผ่าหัวเอง
อืม
เมื่อกี้ลูกค้าที่สอยดาวก็มาดูมาขอดูป้าตลอดมีคนมาขอืดูเยอะ
อ ม เสียดายเราไม่มีเวลางั้นจะให้ป้าสาธิตวิธีการผ่าหัวให้นะคะทีนี้เราผ่านมาซื้อกระถาง
อืม อ่า <laughs> เออ นางไหมป้าก็ผ่าไว้เยอะเลยชายชนก็ผ่าไว้เยอะ
อืมนี่นะคะ
อืม อยู่ข้างใน
ของป้ามีเยอะมากเลยเดี๋ยวป้าไปพาไปชมแปลงตรงนู้นหน่อยค่ะ
เยอะ ค่ะมันชื่ออะไรเนี่ยป้ารอสีมันรุ่นสี
อ๋อ น่าจะเอกราชป่ะคะ
ไม่รู้ใช่หรือเปล่าไม่แน่ใจว่าเอกราชหรือเปล่าอันนี้อันนี้
อืม
ใบโพ
นี่โพเงินโพทอง
นี่ อ่าตัวนี้อีกตัวหนึ่งเนี่ยยังไม่รู้ชื่อเหมือนกัน
อืม
เนี่ย ป้าก็สะสมไว้
นี่ ป้าเพาะเมล็ดหรือว่าไง
ป้าเพาะหัวมันน่ะนะซื้อมาแล้วป้าก็เก็บเก็บหัวมันไว้เออ
อืม อืม อันนี้ก็สวยนะคะต้นนี้ต้นนี้ก็สวยเนี่ย
มันแปลกๆ สวย
อันนี้ก็ไม่รู้ชื่อใช่ไหมคะ
เออ ฮะไอตัวดำตรงนี้ยังไม่รู้ชื่อเนี่ย
อืม โอ้โหอันนี้น่าจะเป็นไม้เมล็ด
ใช่ใช่ อันนี้นี่ป้าผ่าเอง
อันนี้นางไหม
ผ่าเองเออผ่าเอง
นางไหมป้านี่ขายต้นเท่าไหร่คะ
นางไหมมันนางไหมป้าอันนี้ยังไม่ได้ขายขายอยู่ในกระถางอยู่อีกแปลงหนึ่งมี เออแล้วก็ชายชนยังบีบีอยู่
คะ
จ้ะ
ต้นนี้ต้นอะไรคะ ชื่อชื่อพันธุ์ว่าอะไร
อันเนี้ยยังมีมีคนมาดูหลายคนแล้วยังไม่รู้ชื่อเลยป้าก็ยังไม่รู้เนี่ยตัวเนี้ยมันชื่ออะไรเนี่ย
เป็นลูกไม้เหรอคะ
ใครเออเป็นลูกไม้ใครรู้จักบอกป้าด้วยเนี่ย
อืม
มีคนมาถามคนเก่าคนแก่ก็มาถามดูมันชื่ออะไรถามแกก็ไม่รู้จัก
แต่สวยมากนะนะ ดูดู
มีคนอยากรู้ตัวเนี้ยมีคนถามเยอะเลย
อืม แล้วถ้ากระถางนี้ป้าจะขายกระถางเท่าไหร่คะต้นนี้
อยากรู้ชื่อ ต้นนี้สามพันห้า
อืมสามพันห้า
จ้ะ
อันนี้ใช่อีเหนาแดงป่ะคะ
อีเหนาแดงค่ะ
ป้ามีเยอะไหมคะอีเหนาแดง
อีเหนาแดงมีอยู่สามต้นละหมางเหลืออยู่แค่นี้เนี่ย
อืม
อืม
ต้นเล็กนี่ ต้นเล็กนี่เท่าไหร่คะ
อืมต้นเล็กนี่ไม่ใช่อีเหนาแดงอ่ะ
อ๋อไม่ใช่เหรอคะ
พริกกระเกลือ
อ๋อพริกกระเกลือขายยังไงคะพริกกระเกลือ
ค่ะ พริกกระเกลือต้นสามร้อย
อืม อีเหนาแดงนี่เท่าไหร่คะ
อีเหนาแดงนี่หกร้อย
อืม พริกกระเกลือนะคะ เรา
อ่า
กำลังตามหาอยู่พอดีค่ะเพื่อนๆ
<laughs>
ได้พริกกระเกลือ เนี่ยแหละ ตัวจริงไม่ใช่สาวน้อยป่าแป้งนะคะ พริกกระเกลือใช่ไหมคะอ๋อ
ตัวจริงตัวจริง
นี่เลย เสร็จเราเลยต้นนี้
อืม
เดี๋ยวพาไปดูแปลงนู้นอีกทีนะคะ
จ้ะ
หนูอัดไม่ติด
เหรอ
เส้นทางเดินทางมาร้านยายอะค่ะ ขอเส้นทางในการเดินทางมาร้านคุณยายด้วยค่ะ เรียกคุณป้านะคะ โทษที
จ้ะ ป้านวลเอ่อเดินทางมาเส้นเอ่อสายระยองสายระยองมาถึงนี่ก็ มันจะมาถึงทางแยกสี่แยกเขาระยาสี่แยกเขาระยาแล้วก็เลี้ยวฝามือเข้าจันทบุรี พอเลี้ยวเลี้ยวฝามือเลยเขาระยามาสักประมาณกิโลกว่ามาถึงโรงเรียนบ้านแก้ว ถึงโรงเรียนบ้านแก้วก็เริ่มชะลอรถเลย ร้านป้านวลอยู่ซ้ายมือ ตรงโค้ง ตรงโค้งเคหะ เยื้องกับโรงเรียนบ้านแก้ว เลยสะพานลอยมาก็ถึงร้านป้านวลละ
แต่ป้าไม่มีแพ็คขายนะ ซื้อที่หน้าร้านอย่างเดียว
ไม่ได้แพ็คขายเพราะป้าไม่เคยแพ็คอย่างนั้นป้าให้มาซื้อเองมาถึงร้าน
คะ นอกจาก ที่ร้านป้าจะมีกระถางปลูกต้นไม้ยังมีกระถางบอนไซจำหน่ายด้วยนะคะ เนี่ยค่ะ แล้วก็มาดู การอบ แบบธรรมชาติ ของป้านะคะ เขาก็จะใส่ถุงอบบอนเนี่ยค่ะ เป็นแบบบ้านๆเลยค่ะ วัสดุที่ปลูกก็เหมือนทั่วๆไปนะคะ ที่เรามาถ่ายทำวันนี้เราเราชอบการเพาะเลี้ยงของป้า ซึ่งไม่ต้องยุ่งยากอะไรเลยค่ะ ก็มีใบก้ามปูเหมือนที่ทุกคนใช้กัน มีกากมะพร้าวนะ ขุยมะพร้าวนะคะ ป้าเขาทำเป็นงานประจำด้วยใจรักนะคะ อันนี้ก็คือแบบง่ายๆบ้านๆ ซึ่งทุกคนที่เลี้ยงบอนสีก็คงจะเป็นแบบนี้แหละค่ะ นะ นี่สาเหตุที่เราถูกใจป้าแก เคล็ดลับใหม่อะนะ
เคล็ดลับอะไรจ้ะป้าจะพูดอะไรจ้ะ
จ้า สุดท้ายแล้วให้ป้าบอกเอ่อเคล็ดลับดีๆในการบริหารร้านนะคะ เมื่อกี้โทษทีนะคะ ถ่ายไม่ติด <laughs>
อ๋อ เคล็ดลับดีๆเหรอบริหารร้าน
ร้าน
เราต้องซื่อสัตย์กับลูกค้า จริงใจกับลูกค้า
อืม
แล้วเขามาซื้อกับเราเนี่ย เออลดหย่อนผ่อนได้
อืม
ลดหย่อนกันได้ คุยกันได้ราคา เออป้าไม่มีปัญหาเออ
อืม
บริหารป้าก็ทำป้าอย่างนี้มาเรื่อย
อืม
ทำมากี่ปีอ่ะ
แต่ป้าไม่ได้ตามกระแสนะ
สามสิบกว่าปี
บอนสีนะคือทำมาแต่เริ่มแรก
ไม่เลยไม่เอาใครจะกระแสไปไหนก็ไปป้าเอาป้าอย่างนี้ขายอยู่อย่างนี้
เออ อืม
เออ ไม่ได้ตามกระแส
ทำมาแต่เริ่มแรก
เออ
มีใจรักเรื่องต้นไม้
ใช่
แล้วก็เปิดร้านมานี่ก็เริ่มจากศูนย์
อืม ใช่
อืม
อืม
เปิดมากี่ปีแล้วคะ
สามสิบกว่าปีแล้ว
โอ้สามสิบปีนี่
แล้วบอนไซเห็นไหมล่ะ ของป้านู่นนะ
เนี่ยนะคะบอนไซ
ทำเองนั่นน่ะ
นะคะ คลิปนี้ก็นำเสนอเรื่องราวดีๆ ในระหว่างทางที่เดินทางเพื่อจะไปจันทบุรี ก็แวะมาอุดหนุนร้านป้านะคะ
ที่สุดแล้วร้านนี้ไม่ต้องต่อ
คะ ร้านนี้อัธยาศัยดีเป็นแบบบ้านๆเลยค่ะ
ที่สุด จ้ะ
โอเคค่ะคลิปนี้ก็ขอจบการถ่ายทำในเพียงเท่านี้นะคะ
ที่สุดแล้วจ้ะ คุณหารก่อน
สวัสดีนะคะเพื่อนๆ สวัสดีค่ะ